สวัสดีครับ อ่าวันนี้รสมือแม่ จะมานำเสนอ เมนู แกงกะหรี่ไก่ครับผม
วันนี้ทำแกงกะหรี่ไก่ให้ลูกกินหน่อย ทำตามสไตล์แม่แหละ
ครับผมเดี๋ยวจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
อ่า
อันนี้แม่เริ่มจากอะไรครับแม่
ตั้งหัวกะทิ
ตั้งหัวกะทิ
แม่ใช้กะทิกล่อง
อืม
อยู่
กะทิกล่อง
อยู่
กล่องนี้กล่องกล่องเล็กใช่ไหม สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อ่า
วัตถุดิบมีอะไรบ้างอะแม่
ใช้ไปกล่องครึ่ง
อืม
เพราะอันเก่าเหลือครึ่ง
อันนี้ที่แม่ถืออยู่คืออะไรแม่
พริกแกง
พริกแกงกะหรี่เหรอ
เออ
อืม ใช้ถ้วยหนึ่ง แล้วมีอะไรนอกจากพริกแกงแม่แนะนำหน่อย
พริกแกงนี่ก็มันฝรั่งนี่หัวหอม
หัวอ๋อมันฝรั่งแล้วก็หัวหอม
นี่มันฝรั่ง
อืม
มีกะทิแล้วก็ไก่กันนั่นนะ
แล้วก็ไก่
ใส่น่องไก่วันนี้
วันนี้เป็นน่องไก่
เอาเอา สะดวก ของที่เรามีอยู่ในตู้เย็นแหละ
อืม
มีอะไรในตู้เย็นอยากกินอะไรก็เอามาทำ
ครับแม่
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตามสูตรอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็รสมือแม่แหละ
เอารสมือแม่
แม่ทำ
เอารสมือแม่แล้วกัน
อืม กะทิเดือดแล้วก็ใส่ พริกแกงกะหรี่ลงไป
นี่กะทิให้ละลายก่อน นี่จะแกงเยอะหน่อย
เพราะวันนี้กินกันทั้งบ้าน
อืม
<laughs> เติมน้ำลงไปอ่ะแม่ ใส่ไก่ลงไปเลย
ทำสไตล์แม่เด้ออย่าว่ากันเด้อ
คนเหนือทำไมว่าวอีสาน
อืม
อืม
เราก็เติมกะทิไป ให้มันข้นหน่อย ถึงจะอร่อย
อืม
เติมน้ำมั่ง เติมน้ำไปหน่อยข้นไป
อืม เราใช้เวลาต้มอีกประมาณกี่นาทีเพื่ออย่างเงี้ย
ให้น่องเปื่อยอ่ะให้ได้ไก่เปื่อยอ่ะ
อืม
ไก่มันเปื่อยเร็วอยู่แล้ว ใส่ไปหัวหอม
อืม
มันฝรั่ง ขาดไม่ได้
อืมแกงกะหรี่ขาดมันฝรั่งไม่ได้
ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่แกงกะหรี่ถ้าไม่ใส่มัน
อันนี้เราก็จะทิ้งไว้ใช่ไหมแม่
ให้มันเดือด มันเดือดแล้วก็ปรุงรสแล้วก็รอให้ ให้มันเปื่อย ไก่นิ่มมันนิ่มก็
ปรุงรสนี่เราใช้อะไรปรุงบ้างนะแม่
ก็ ชูรสน้ำปลาน้ำตาล
อืม
เกลือ
ปรุงเลยใช่ไหม
ใส่ไปเลย
อืม
ไม่ต้องรอ
อันนี้คือ
หนึ่งช้อนรสดี
รสดี
ใส่เกลือไป
ใส่เกลือไป
ตาลที่จริงใส่น้ำตาลปี๊บ
อืม ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บก็จะดีกว่า
ใส่ น้ำตาลปี๊บมันจะกลมกล่อม
อืมแต่เราใช้ของที่เรามีในบ้าน
มีอะไรก็ใส่ แล้วก็รอให้เขาเดือดครับ
อืม
ชิมชิม มันไม่จม
โอเค
ก็รอให้มันเดือด รอให้เขาเดือดให้ไก่สุก มันนิ่มก็ดูว่ามันสุกแล้วก็
อืม แล้วก็กินได้เลยใช่ไหมแม่
เออ
อืมก็ไม่ยากนะเนี่ย
ไม่ยากไม่มีอะไรยากสำหรับเรา
อืม <laughs> โอ้
หอม
ตอนนี้กินได้ยังแม่
กินได้แล้วหอมแม่
หอมมากเลย อันนี้เราใช้เวลาต้ม ครึ่งชั่วโมงอะนะ
เพราะมันเป็น
เกือบเกือบชั่วโมงอ่ะ
น่องไก่ไงมันก็เลยต้องให้มันสุกดีกัน
อืม
ถ้าเป็นชิ้นไก่มันก็ไม่นาน
ใช้เวลาสักพักอยู่เพราะมันมันเราต้องต้มมันให้มันเปื่อยด้วย
อืมเปื่อยแล้ว
อืม
โอเคแล้ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำแกงกะหรี่ไก่ของแม่ผมครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยดีแม่แหม รอมาตั้งเก้าเดือนแม่อร่อยได้ไง โอเคนะครับก็ ถ้าใครชอบเราสองแม่ลูกและชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย